โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องมิวกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาอ่ารีวิวอาวุธฮีโร่นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็แลกได้วันนี้นะครับ นั่นก็คือขวานมิโนทอร์นะครับ ก็เราไปดูความสามารถของเขากันเลยนะครับ ก็ความสามารถแรกนะครับ ระดับดี ก็ความสามารถขวานนะครับ เพิ่มอัตราต้านทาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และต้านทานความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้านทานนี่ถ้าแปลตรงตัวเลยน่าจะเป็นภูมิคุ้มกันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วต้านความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลด damage ไปเพียวๆเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ skill ระดับ C นะครับ เล่นกล การโจมตีปกติอาจจะโจมตีสองครั้งนะครับ เหมือนกับธนูนะครับ กระสุนแต่ละนัดสร้างความเสียหาย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แรงขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ skill ระดับ C นะครับ การโจมตีปก อ่า การโจมตีธรรมดานะครับ แต่ละอันจะสร้าง อ่า สถานะตัดนะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมของพลังชีวิต สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โดยเรียงซ้อนสูงสุด ห้า stack นะครับ ก็มีเวลาอยู่ สาม รอบนะครับ ก็ skill ระดับ A นะครับ นิพพาน สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ultimate นะครับ แล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามมีสถานะระดับ ไอ สถานะความสามารถของ B นะครับ ซึ่งสถานะตัดนะครับ ก็จะทำให้ความเสียหายเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อ หนึ่ง สถานะนะครับ ซึ่งมี ห้า สถานะนะครับ ห้า แปด สี่สิบ ก็ตีเข้าเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เกนบุก็แตกเหมือนกันนะครับ ถ้าเจอ อ่า skill นี้เข้าไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนค่าสถานะนะครับ ก็เลือดอยู่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบสาม พลังโจมตี เจ็ดร้อย นะครับ ก็มาเปรียบเทียบกับ Destroyer ก็ได้นะครับ Destroyer เป็นสายโจมตีนะครับ เลือดมีแค่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ซึ่งบวก ห้า ไปแล้วนะครับ พลังโจมตี สองร้อย กว่านะครับ อ่า ต้องมาดู Excalibur นะครับ Excalibur บวก ศูนย์ นะครับ แต่พลังโจมตีเยอะกว่านะครับ ซึ่งอาจจะเดาได้ว่าเป็นสายป้องกันนะครับ อ่า critical ยี่สิบเก้า นะครับ ภูมิคุ้มกัน สามสิบเก้า ก็ภูมิคุ้มกันค่อนข้างน้อยนะครับ critical อ่า critical อยู่ในระดับไม่ได้มาก มากที่สุดนะครับ ก็รองลงมาจาก Starfall นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะครับ สำหรับรูนที่จะเอาไปนะครับ ก็แทบจะใช้ได้ทุกอันเลยนะครับ ก็คือผมจะใส่ทะลุเป็นสี อ่า สีเหลืองนะครับ ก็ระดับสูงๆเขาจะมีอัตราบล็อกกันเกือบร้อยกันเลยนะครับ ก็ต้องใส่ทะลุไปนะครับ ไม่งั้นจะยิงเบามากเลยนะครับ ก็สีม่วงผมเร่งเป็นอัตราคีนะครับ เพื่อติดคีจะได้แรงขึ้นนะครับ ก็อย่างสุดท้ายก็เป็นอัตราบล็อกนะครับ ถ้าติดบล็อก damage จะลดลงเยอะพอสมควรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยนะครับ ก็สัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นม้าไฟกับเกนบูนะครับ อ่า ก่อนจะไปรับชมเดี๋ยวแวะไปร้านค้านิดนึงนะครับ ก็ร้านค้ามีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ มี อ่า สัตว์เลี้ยงเสริมสีน้ำเงินนะครับ ก็เดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยก็ได้นะครับ ก็น่าจะเป็นแบบเลือกนะครับ แล้วก็มีแพ็คแครอทนะครับ เปิดปุ๊บได้แครอทห้าสิบชิ้นนะครับ ก็สำหรับใครที่แลกม้าอาชามาแล้วไม่มีแครอท ก็สามารถซื้ออัพม้าได้นะครับ แล้วก็มีถ่านหินมาขายนะครับ อ่า มีตาพระอาทิตย์ด้วยนะครับ เอาไว้อัพ limit break สันจีนะครับ อ่า ก็ตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ยานพาหนะนะครับ อ่า สมมุติว่าเป็นเต่าแล้วกันนะครับ นี่ครับ จะใช้เหรียญตรงนี้นะครับ ในการอัพพัฒนาจากเลเวลหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับ นี่ครับ ก็สัตว์เลี้ยงสีเขียวนี่ อ่า สี อ่า ขอสีน้ำเงินนี่นะครับ สีฟ้านี่นะครับ อ่า เลเวลสูงสุดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ส่วนสีเขียวเลเวลสูงสุดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็สีม่วงนะครับ เลเวลสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบ อ่า เดี๋ยวไปเปิดนี่ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ อ่า สัตว์เลี้ยงอยู่ในกล่องเลยครับ มีกระต่าย มี อ่า กั้งนะครับ มีลามะ มีรถ แล้วก็มีเต่านะครับ ก็ไม่มีมดนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ผมแนะนำเป็น อ่า สามตัวนี้นะครับ มีกั้ง มีรถ แล้วก็มีเต่านะครับ ก็หลักๆอยากให้แลกเต่า เต่ากับกุ้งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับกล่องนี้ ก็เดี๋ยวไปรีวิวกันเลยนะครับ โอ้ มีโหมดใหม่มาด้วยนะครับ อ่า ไปรีวิวในโหมดใหม่เลยแล้วกันนะครับ อ่า สำหรับฉายานะครับ มีฉายาเข้ามานะครับ นี่นะครับ เป็นราชาแห่งสนามรบนะครับ เงื่อนไขของการได้ก็คือ ชนะโหมดนี้ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ก็จะปลดล็อกฉายานี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้โหมดนี้บั๊กอยู่นะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนปีกนะครับในการเล่น แล้วก็ไอเทม ไอเทมชำระนะครับ อ่า ก็บั๊กเหมือนกันนะครับ อ่า ชิบหายแล้วไม่ได้เอา <laughs> รูนความไวมานะครับ ตอนนี้น่าจะแย่งธงกับใครไม่ได้นะครับ นี่ครับ น่าจะคนนี้นะครับ น่าจะเก็บธงนะครับ ก็ในโหมดนี้ผมแนะนำให้เป็น อ่า ปืนลูน่า แล้วก็ อ่า สัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่ผมแนะนำเป็นเต่าแล้วกันนะครับ เพราะว่าเมื่อเริ่มเทิร์นได้เกาะมา ห้าร้อย นะครับ ซึ่งว่า ซึ่งถ้าเลือดหมื่นหนึ่งได้มา อ่า เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือด หนึ่งหมื่น ได้มา ห้าร้อย เลยนะครับ ก็ซับ damage ได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็ ultimate สามารถใช้บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสาม ได้นะครับ โอเค ปาไปก่อนครับทุกคน โอ้โห ยิงทีละหกร้อย หกร้อย ก็ตีครั้งละพันนะครับ ก็สเต็กบนหัวเขาเพิ่มขึ้นมาเป็นสี่แล้วนะครับ โอเค กดแช่แข็งนะครับ เขาน่าจะมาด้วยกันนะครับ ก็ขอดูหน่อยเถอะครับ อ่า แคน เค เอ โอ เอส นะครับ อีกคนหนึ่ง คนละ คนละแคนนะครับ นี่ครับ เด้งเลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ แปดร้อย เอ๊ะ ทำไมน้อยแปลกๆ อ๋อ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือดหนึ่งหมื่นก็ แปดร้อยนะครับ ยิงน้ำแข็งคนนี้เพื่อน ตาหน้าเราก็หลุดแล้ว โอเคเอาของคนนี้ทิ้งไปเลยนะครับ ก็ยิงธรรมดาไปก่อนนะครับ สลายน้ำแข็งนะครับทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อาวุธชิ้นนี้ ก็บนหัวจะติดสถานะนะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ